สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดย หมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงความรักนะคะว่าจักรวาลขยับเนี่ยจะส่งผลทางด้านความรักของคุณอย่างไร ดาวย้ายในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ดาวที่ส่งผลต่อความรักของคุณนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คือราหูกับดาวพฤหัส นะคะ ราหูกับดาวพฤหัสจะส่งผลในเรื่องของความรักของคุณ นะ การกลับมาโฟกัสตัวเองนะคะและความมั่นคง นะชาว ราศีพฤษภนะคะ ความรักของคุณเนี่ยอาจจะนิ่งชั่วคราว นะคะ เพื่อให้คุณทบทวนนะ ว่าอยากได้ความสัมพันธ์นั้นจริงๆหรือเปล่า หรืออยากได้ความสัมพันธ์แบบไหน นั่นเองนะคะชาว ราศีพฤษภ คนโสดอาจจะมีคนเข้ามา จากการงาน หรือ เป็นความสัมพันธ์แบบรักต่างวัยก็ได้ นะ ชาวราศีพฤษภนะคะขอให้โฟกัส ในตัวเอง และความมั่นคง มากกว่าความรัก นะคะในช่วงนี้นะ ชาวราศีพฤษภ ในมุมมองของดวงดาวเกี่ยวกับความรักผ่านไปแล้วนะคะ หมอดาวจะ มาเปิดไพ่ นะในมุมมองของความรักในช่วงเดือนมิถุนายนให้กับชาวราศีพฤษภกันบ้างนะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงคุณเองเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล สามารถสแกน QR Code แอดไลน์ดีตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลย นะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะต้องขอขอบคุณชาวพฤษภทุกท่านเลยนะคะที่ให้การติดตามหมอดาวมาโดยตลอด ขอให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวัง มุ่งมา่ปรารถนามั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่รักออราเคิลบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ครูบาอาจารย์อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธองค์ปู่ฤาษี108องค์ปู่ฤาษีนารอดทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาความรักให้กับชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวพฤษภด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุ เราจะมาเปิดไพ่ ยิปซีกันก่อนนะคะว่า ดวงความรักของชาวพฤษภเป็นยังไง คุณคิดยังไงคุณคือใคร หรือว่าเขาคือใครนะคะ และเขาคนนั้นคิดอย่างไร ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ เขาคนนั้นค่ะหรือว่าเธอคนนั้น ชาวราศีพฤษภติดอันดับคนดวงดีนะคะดาวย้ายคนดวงดี แต่ มันจะไปส่งผลในเรื่องของงานกับเงินมากกว่านะพฤษภ เรามาดูตัวตนคุณนะคะชาวราศีพฤษภ ตัวตนของคุณขึ้นไพ่อะไร ชาวราศี พฤษภนะคะคุณได้ไพ่ ราชินีเหรียญนะ ชาวราศีพฤษภนะคะคุณเนี่ยในช่วงนี้ทำมาหากินเก่ง นะคะรวมถึงไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงพลังงานในเรื่องของเงินในเรื่องของธาตุดินซึ่งตรงกับตัวคุณมากๆนะคะชาวราศีพฤษภนะหาเงินหาทองเก่ง คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองตรงกับดวงดาวนะคะให้คุณคิดเรื่องโฟกัสเรื่องการงานการเงินเป็นหลัก แล้วก็คิดถึงเรื่องความมั่นคงของตัวเองเป็นหลัก นะคะไพ่ธาตุดินเนี่ยคือตัวตนของชาวพฤษภนั่นเองนะคะเป็นตัวแทนของพลังงานธาตุดินซึ่งจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นตรงกับดวงดาวที่เคลื่อนย้ายที่เปลี่ยนไปเลยนะชาวราศีพฤษภนะคะคุณจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้นคุณจะเปลี่ยนตัวเองมาโฟกัสในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นรวมถึงหาเงินได้เยอะขึ้นนะ ไพ่ใบนี้นะคะการหาเงินได้เก่งขึ้นได้เยอะขึ้นมีการเงินที่มั่นคงมากขึ้นโฟกัสถูกจุดมากขึ้น นะหาเงินหาทองได้ดีมากยิ่งขึ้นเงินทองไหลมาเทมามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ชาวราศีพฤษภโฟกัสในเรื่องของเงินนั่นเองนะคะช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะ ไพ่ใบต่อมา King of Swords นะ ชาวพฤษภหลายๆคนมีความตั้งใจ นะคะมีความตั้งใจ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆรวมถึงช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะเงียบขรึมดุดันได้นะ แต่เป็นคนจริงจังจริงใจนะคะคิงดาบเนี่ย พูดคำไหนคำนั้นตรงไปตรงมาจริงจังในเรื่องของการงานโฟกัสในเรื่องของการงานโฟกัสในเรื่องของตัวเอง คิงดาบ นะคะ หรือชาวพฤษภหลายๆคนนะคะ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ข้าราชการทหารตำรวจก็ได้ แวดวงสายงานอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสายงานราชการบุคคลในเครื่องแบบก็ได้นะคะ คิงดาบเนี่ยตรงไปตรงมาจริงจังจริงใจ นะคะ ดูเป็นลักษณะเป็นคนขรึมขรึมดุดันก็ได้นะ นะคะ ชาวราศีพฤษภช่วงนี้โฟกัสในเรื่องของงานมากๆ คุณอาจจะดูขรึมขรึม อาจจะดูเป็นคนค่อนข้างที่จะดุก็ได้ แล้วก็ คนอาจจะไม่ค่อยกล้ากับคุณก็ได้นะ ช่วงนี้คุณจะดุดันนะ ดุดันจริงจัง เอาจริงเอาจังนะ 5 ดาบ นะ Five of Swords เป็นคนที่ไม่ยอมอะไรง่ายๆนะ ชาวราศีพฤษภ 5 ดาบนะคะ ใครมายังไง คุณกลับไปหลายเท่ามากกว่านะ 5 ดาบเนี่ย นะคะ รวมถึงคุณจะเป็นคนที่มองคนออก ว่าคนคนนี้มาในรูปแบบไหนอะไรยังไง 5 ดาบไม่ค่อยกลัวใครนะคะ ในช่วงนี้ไม่ค่อยกลัวใคร โฟกัสในเรื่องของงานนะคะ แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าอารมณ์ค่อนข้างที่จะฉุนเฉียวนะ ชาวพฤษภนะคะ อารมณ์ค่อนข้างที่จะฉุนเฉียวต้องการความชนะอ่ะ นะคะ ช่วงนี้ต้องหลีกเลี่ยงการปะทะกับใครนะคะ เพราะว่า5ดาบนี่คือคุณที่แบบ ไม่ยอมอะไรง่ายๆนะคะ รู้สึกต้องเป็นฝ่ายชนะอยู่ตลอดเวลา นะคะ 5 ดาบเนี่ย อารมณ์ค่อนข้างที่จะพลุ่งพล่านนะ มีเรื่องกับคนได้ง่ายนะคะ ชาว พฤษภนะ 5 ไม้เท้าด้วย โอ้โห 5 ไม้เท้า The Strength ชาวพฤษภหลายๆคนนะคะ ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยเยอะผ่านอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาเยอะนะคะ ทั้งมีทั้ง5ดาบทั้ง5ไม้เท้านะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะล้มลุกคลุกคลาน ปากกัดตีนถีบล้มลุกคลุกคลานต่อสู้บุกบ่าฝ่าฟัน นะคะ แต่ก็เอาชนะเอาตัวรอดมาได้นะคะ The Strength เนี่ย สุดท้ายเป็น The Strength เนี่ย ไม่ว่าจะเจอในเรื่องของความลำบาก ในเรื่องของความ พ่ายแพ้ ในเรื่องของความต่อสู้ ในเรื่องของความที่จะเอาตัวรอด คุณสามารถที่จะเอาตัวรอดชนะเลิศเป็นที่หนึ่งได้ นะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะยืนหยัดตรงนี้ได้ ชาวราศีพฤษภนะคะ The Strength เนี่ย คือผู้ที่มีชัยชนะ แต่จะต้องแบบว่า อาศัยพลังกายพลังใจเยอะมากๆนะ ใช้ความสามารถพิเศษ ใช้ความรู้แล้วก็ความอดทนด้วยนะ อดทนสูงมากเลยนะ ชาวพฤษภอะนะคะ แล้วคุณถึงจะเป็นผู้ที่กำชัยชนะในวันนี้ นะคะ คุณเป็นคนจริงจังจริงใจมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องความเสียใจนะคะ ผ่านการถูกทรยศหักหลังอะไรอย่างนี้มาเยอะแยะมากมาย นะ รวมถึงชาวพฤษภหลายๆคนคุณอาจจะเป็นชาวลัคนาสิงห์ก็ได้นะ นะคะ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีหัวจิตหัวใจที่เข้มแข็ง นะ แกร่งอย่างสิงห์ก็ได้ นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ ผ่านประสบการณ์ชีวิตอะไรที่มันหนักๆมาเยอะ ชาวพฤษภนะคะ แต่ ครั้งนี้เป็นคราของคุณแล้วนะ ชาวพฤษภนะคะ เพราะว่า คุณจะหาเงินหาทองอะไรได้ดีนะคะ แต่ก็ต้องเหนื่อยนั่นเอง เรามาดูเขาหรือเธอคนนั้นสิ เขาหรือเธอคนนั้นนะเป็นคิงไม้เท้านะ นะคะ เป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ เก่งนะ friendly นะคะ เป็นคนที่เป็น เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการก็ได้ ติดต่อประสานงานอะไรดีมากๆนะ ไม่ตกยุคไม่ตกเทรนด์ นะ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เป็น CEO เป็น Businessman Business Girl นะคะ ใช้เทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ได้เก่งได้คล่อง พูดจาดีนะคะ น่าคบหา ปรับตัวเก่งฉลาดมาก นะคะ เป็นคนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากๆ คนคนนี้นะคะ เป็นคิงไม้เท้า อาจจะอายุแบบ 30 กว่าแบบปลายๆก็ได้ขึ้น 40-50 อย่างเงี้ยนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะ เป็นผู้บริหารระดับสูง ฉลาด อ่ะ ไพ่ใบต่อมา 5 เหรียญนี่นะคะ ตัวเขาเนี่ยนะ อาจจะไม่ใช่แบบว่าคนที่ร่ำรวยมาแต่อ้อนแต่ออกนะ อาจจะเคยผ่านการผิดหวังในเรื่องของความรัก ผ่านการผิดหวังในเรื่องของธุรกิจ อาจจะเคยเป็นคนที่แบบสิ้นเนื้อประดาตัวมาก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะชาวราศีพฤษภคุณอาจจะเจอคนที่แบบ ล้มเหลวในชีวิตมาแล้วได้เช่นเดียวกันนะหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ5เหรียญเนี่ย นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบหนักมาพอๆกับคุณเลย ถูกฟ้อง นะล้มละลายถูกให้ออกจากงานธุรกิจพัง นะคะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแย่ๆมาเยอะเช่นเดียวกันกับคุณเลย5เหรียญ นะหรือว่าตัวเขาเองเป็นคนที่สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวของเขาเองไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยไม่ได้เป็นเกิดในตระกูลที่ มีอันจะกินอะไรอย่างเงี้ยสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวของเขาเองเช่นเดียวกันค่ะ ราชินีไม้เท้านะคะเป็นคนเก่งนะมีหน้าที่การงานที่ดีมีบุคลิกลักษณะที่น่าคบหา friendly นะคะหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยผิดหวังในเรื่องของความรักมาได้นะ ถูกทิ้งมาเหมือนกันนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยดวงชะตาของเขาหรือว่าเธอคนนั้นเนี่ยนะคะ เปลี่ยนแปลงนะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ชาวราศีพฤษภนะคะจากที่เคยสิ้นเนื้อประดาตัวจากที่เคยผิดหวังล้มเหลว นะคะพอได้มาเจอคุณเนี่ยเขารู้สึกบอกว่าเขาเจอในสิ่งที่ดีเขาเจอคนที่ใช่ เขาคิดว่า ถ้าเขาได้คบกับคุณเนี่ยชีวิตเขาต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีรวมถึงเขามองว่า ถ้าได้คุณมาเป็นแฟนหรือว่าเป็นสามีหรือว่าภรรยาหรือว่าได้คบกับคุณเนี่ยชีวิตเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วก็จะมีแต่ความดีความ มั่งคั่งความเจริญก้าวหน้า นะคะรวมถึงตัวเขาเองเนี่ยเขาจะนำความเจริญก้าวหน้าความมั่งคั่งความร่ำรวยมาสู่คุณเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีพฤษภ นะคะ ไพ่ในตำแหน่งสุดท้าย นะเด็กถือถ้วย ตัวเขาเองเนี่ย นะ อาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่เป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา ชาวราศีพฤษภนะคะเขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณก็ได้นะ แต่เขาดูเด็กตลอด ใส่ใจในเรื่องของ รูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพนะคะเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนจิตใจดีนะคะ เขาอาจจะเจอคุณเห็นปุ๊บคุณรักปั๊บเลย ชาวพฤษภคุณจะเจอคนแบบนี้นะเจอคนที่พาให้ชีวิตคุณเปลี่ยนนะคะแล้วในขณะเดียวกันเขาคิดว่า คุณ ถ้าเขาได้คุณจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปเช่นเดียวกันนะ ซึ่งถือว่าเป็นความคิดที่ ค่อนข้างที่จะเป็นบวกมากๆเลยนะเป็นมุมมองที่บวกมากๆหลังจากที่เขาล้มเหลวในเรื่องของความรักมาเยอะ นะคะเขามองว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนถ้าเขาได้คุณมาเป็นคนรักได้คุณมาครอบครองหรือว่าได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ เรามาดูไพ่รักออราเคิลอยากจะบอกอะไรคุณนะ ไพ่รักออราเคิลอยากบอกอะไร อุ้ยคุณก็แบบว่า ไปบนไปขอพรไปอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะชาวราศีพฤษภนะคะได้เจอคน ที่รักคนที่ใช่ นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะคุณเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่า เคยขอพรนะคะหรือคุณอาจจะคิดในใจนะหรือว่าขอพรหรือใดๆก็แล้วแต่นะว่าอยากจะเจอเนื้อคู่อยากจะเจอคนที่ใช่จริงๆสำหรับเราสักที นะ เขาก็ปรารถนาที่จะได้เจอคนที่ใช่ที่ใช้ชีวิตที่เป็นแม่ของลูกที่ดีสำหรับเขาเช่นเดียวกันนะคะเขาอาจจะเคยผ่านการหย่าร้างเคย มีคดีความนะเคยมีปัญหาในเรื่องของความรักหรือว่าธุรกิจอะไรมาก่อนนะคะแล้ว นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกขจัดปัดเป่าได้หมดนะชาวราศีพฤษภนะคะในเรื่องของความทุกข์ในเรื่องของความลำบากในเรื่องของความโชคร้ายในเรื่องของอะไรอย่างนี้นะจะถูกขจัดปัดเป่าไปหมดเลยนะหลังจากที่ได้เจอเขาคนนี้นั่นเองนะคะชาวราศีพฤษภนะก็ขอให้คุณมีเรื่องราวความรักดีๆแบบนี้นะคะแบบที่ไพ่ขึ้นมาแบบนี้สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ